PTT NGR ยกระดับอุตสาหกรรมไทยมุ่งสู่ Net Zero Emission ในงานเสวนาวิชาการและนิทรรศการ Gas Grows Zerotopia สองพันยี่สิบสอง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย Net Zero ที่นานาชาติและไทยให้ความสำคัญ PTT NGR ส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมช่วยกันลดปริมาณการเกิดก๊าซเรือนกระจก ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจ พร้อมให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการจัดการพลังงาน รวมถึงการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้เครื่องจักรให้กับผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ด้วยการสนับสนุนการให้บริการ Energy Solution เพื่อให้คำปรึกษาการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความมั่นใจด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยตรวจสอบข้อมูลการทำงานแบบ Real Time ลดโอกาสเกิดมลภาวะ ด้วยกระบวนการตรวจสอบ วิเคราะห์หาสาเหตุ และแก้ไขจุดบกพร่องให้กับลูกค้า รวมไปถึงบริการออกแบบสำหรับบริหารจัดการธุรกิจ จนสามารถให้ลูกค้าได้ใช้พลังงานอย่างปลอดภัย ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดภาระต้นทุนให้กับลูกค้า และลดปัญหาที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบกับโลกในวงกว้าง เพื่อการก้าวไปสู่สังคม Net Zero Emission ต่อไป